เออแม่มันดังขึ้นมา
ปี๊บท้อง
กูหันใจบ่
กำลังท้องกำลังใส่เน็บกันเน็บมักติงเสือทั้งลุมไว้แล้วเปิดกระดุมอ้อก
โอ ย อยากได้เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวอยู่จะได้เลี้ยงเลี้ยงลูกคนเดียวอยู่
โอ้ยกินแล้วแล้วก็จะเป็นทรมานเบิ่งติชุมเจ้าเอ้ยไปตูดเฮือนเขามา เข่าก็เบิดเจ็ดติบพุ่นนะ <laughs> สบายดีสบายดีตอนบ่ายเด้อทุกคนเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาววันลั่นทุ่งเด้อมื้อนี้ซุมเฮาพากันมาบุกบ้านเจซีก็คือมากินข้าวเฮือนลาวมากินเป็ด
ก็เลยเกิดมาหอดที่
เนาะ ตูดเทตูดว่า <laughs> เฉพาะเฮือนเฮานะ
อยากตูดประตูพี่น้องเบิ่งอำมาลากระหูโลดเด้อยาย
อืม เฉพาะเฮือนเฮาก็คือ สองสี่ หกคนแล้ว มากันหกคนหลังจากที่กินข้าวแล้วก็เลยลงมาหาเลาะตลาดแลง บ่ค่อยได้ ปะ
ตีนก็มีไหน
ซื้ออะไรอ่ะ
ปลาหมึก
เอออันนี้ปลาหมึกสาย
ปลาดุก
ปลาหมึก
ปลาทู
ป่าไปใส่ลาบเข้า
ปลาหมึกสาย ปลาทูเหรอ
ประตูของไหน
ลูกปลา อะไร ปลาดุกนี่เลยมัน ลูกน้อยนี่
อ่ะเลือก อ่ะ เอาปลาทูอ่ะไปใส่
ตอนนี้ไงให้ก็คำลงตึงหัน
อะไรของใส่
มาใส่เงินจ้ะโอ้ ก็บ่คิดว่าสิเด็ดปานนี้เนาะ <laughs> กินอิ่มๆแล้วก็มาหาหยังให้ไขมันมันละลาย นี่ ร้านแรกประเดิมด้วยเจ๊หลอยนะคะ
ปลาทู
ซื้อ
ขนมไข่เต่า
ซื้ออาหารอุ้ยแซ่บใด
นั่นนะ
เดี๋ยวเราสิไปซื้อร้านนี้
บ่เคยบ่เคยย่างหรอกอัน
ร้านนี้น่ะแซ่บเราเคยมาซื้อประจำ
จะเอาไปขาย ไปกับเพื่อนจะเอาไปขาย
<laughs>
ได้ก็จะเอาไปขาย
เออ
หน่วยละหกล้านหัวไปขายเหรอวะ
ป้าโถซื้ออันนี้เลยกินกับปั้นอะโวคาโดเข้ากันเข้ากัน แต่ก่อนทำมามาซื้อร้านเรา
อุ้ยเส้นได้บ่จ้าแม่ค้าคนงามแม่ค้าคนสวย
ได้คือเก่า สิน้ำแปลอยู่เพื่อนดอก
ไป เออ ซื้อให้มันคู่คนเด้อนี่ฮะ
ให้มันคู่แขวบ่
เนาะ ซื้อไปเขาร้านหนึ่งนี่ก็ให้
ขายอะไรนั่นนะ
ขายในไหน
ลูกละบาท
ลูกละบาท
เฮ้ยไปส่งไง
เดี๋ยวเงินมาของไฟ
พอบ่ พอกันบ่
ปาดคนหกคนหาพันกีบบ่ได้ฮอดบ่จุบซ้ำ
แบ่งหาพัน ต้นซ้ำไม่ทราบว่าพ่ออยู่บ่
อืมซื้อหนักๆแน่ซื้อหนักๆแน่
อะไรจังหวะ
มาใส่เงินมาหลอดตลาดบันคึมพี่น้องเฮาบ่ค่อยได้
มาในคอยในร้อยร้อยหนึ่ง
สิบห้า
ปา
เป็นร้อยหนึ่งยืมเงินเธอโดยสมภพ
สามสิบ
คักคักคัก
งานนี้เอามาตูด
งานนี้มาตูดตูดแล้วยังมาบ่
จนบ่
มีใส่อยู่บ่
ตูด
เสียเอาเงินบาทเหรอ อืม
อันนี้มันจะไม่มีอันนี้เราบ่ได้เห็นใส่แต่แซ่บนะ
บ่มีใส่
ก่อนละบาท
เออ
แต่อร่อยไหมมันไม่ใช่
แซ่บ
เสพบ่เสพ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 
แซ่บเป็นซีมชื่อ
อ้าวใส่กันของเราซาบาทแต่ว่าคนละถุง
เสพ
พอแล้ว
ซาบะกัน
อุ้ย ถือว่าท่านพ่อ
เอาไปเลย
พ่อเละ
อืมลูกค้าก็เลย
ร้านบักหลายๆ
ของเราเอาซาบาท
ลูกละบาทเลย
ซีมก่อนบ่ได้บ่นะ
เอาไหม
ซิมได้บ่
เอาโล
อ่ะซิมซิมอู้
ได้
สุดคุ้ม
คนนี่ก็เบิดหกบาทได้เนาะ
บางคนนี่คนนี่คุ้ม เอาซิมเราต้องซื้อด้วยบ่เนี่ยอย่าว่าของเขาบ่เซฟเด้อ
อิ่มแล้วบ่ที่ไปไหน
ชิม
เว้าคักๆเด้
เจ้ามาแต่บ้านไหนเราสิวะ
อิ่มแล้วบ่ซื้อว่าซั่น
ข่อยก็อยู่แถวนี้ละพาน
ไหนเก่านะได้จะซิมก็ได้
แหน่
ข่อยเก้าบาท
เหลือจากบาทบ่หอดแล้วเมื่อเท่านั้น
เอาเอาซ้ำนั่นแหละเอาเบิดโลด
เอาจำนั่นแหละ
เมาเมาอุ้ยมาเมาห่านเรา
สิบบาท
สุดท้าย
มีเพิดเราอะ
พอดีเลยสิบบาทนะหอดอยู่บ่วะเออหอดอยู่
เราทอดสำเรานับไว้เนาะ
เออเลย
อืม
สองสี่หกแปดสิบนี่พอดี
จะนับไปห้าบาทจะมาเลยสิบบาท
มันบ่ครบสิบเราก็จะจะซิมในลูกหนึ่งเป็นสิบ
ปาโถ ขายดิบขายดีฟ้าวทอดอีกเลยเอื้อย
ทำนี่สะกอนมานี่นะ
ยังบ่ทันได้
แต่ก่อนไก่มาคือปิดห่านดู
อันไร อัน
เบิด
ดู
ไรอันกัน
มือเลยจักก้อนเจ้าขายนะ
ฮะ
สองสามร้อยก้อน
เมื่อวานนี่นะ สี่โลกับประมาณพันหนึ่ง
อ๋อขายดีเฮง
ขายดีได้สละ
เงียบเป็นคนเงียบเลยนะครับคนบ่เงียบ
คนละห้าสิบคนละร้อยบาท
แต่เก้านะที่เอามาจอบอยู่แต่ว่าเจ้าปิดห่านดูดูคือว่าส่วงหลังๆ
เปิดปกติแล้ว
แม่นบ่อุ้ยสิมาเวดอกซะ
ถ้าปิดจะผิดปกติป่ะนี้
โอ้อันนี้สิเป็นบักเขียบพี่น้องเป็นน้อยหน่า
มีต้มไข่กระเทยพะโล้จ้า
ต้มไข่กระเทย
เอาไปจ้า
ไปก็คือ
ซื้อซอยยายนี้กัน
เดี๋ยวมาให้อีแม่เดี๋ยวมาให้อีแม่ให้อีแม่อีกเมื่อนี้อีแม่น่ะบ่ทันได้กิน
เอาอยู่เอาคือกัน
ใช่ยายนี้
บ่บ่
อันยายนี นะ
ข้ากันอยู่บ่ได้
เราลงมาขายพี่น้องเห็ดกับข้าวขาย
เอาไว้ซิมเบิ่งว่า แซ่บหรือบ่แซ่บ
แซ่บแหละ
ถุงละจักบาทนะ
สี่สิบบาทเก้าบาทน้ำละเก้า
อันนี้ซีนงัวบ่ดิ
ทงละเศร้าบาท ป้าโถ
เซ็นเลยจ้าเอ้ยลืมถือเงิน
มื้อนี้นะเราเรามีพะโล้แล้วก็ต้มจืดเนาะ
แล้วก็เฮ็ดเสียงอันนั้นอีกได้อได้เยอะ
กันเองว่าเป็นยังว่าวะ
เรามีพะแนงต้มจืดแล้วก็มีพะโล้มื้อนี้ โอ้หั่นเขียบหมูพันมาบ่
มีบ่
มันมันจะใส่หยาด้วย
มีแต่ก็มีเขียบหมูทุกมื้อ
เดี๋ยวแม่แม่ ซื้อมาเคี่ยวมาให้แม่กัน ของอำมาลาจะปู
ของเฮาซองทง
อ๋อ
อ่า เออเดี๋ยวไล่อันใส่กันเลยจ้ะ
ของอำมาลากระซองเนาะ
มีเขียบหมูนำบ่
แต่เก่าให้เราขายเราเซาขายแล้วบ่
เออเจ้ามือมันก็สุกหน่อยเนี่ย
แม่นทงละเท่าไหร่นี่บ่
แม่นแม่นถุงละสิบห้าบาท
อุ้ยทงละสามบาทพี่น้องป้าหลายเทหลายว่า บักเขียบหรือว่าน้อยหน่า อันนี้มาเขียบหนังบ่
อืมผักอันนี้
มาเขียบหนังบ่ มาบ่มไว้มือสองมือมันก็สุกแล้วเนี่ยอุ้ยทงละสามบาทพี่น้องซื้อรถ โถ หลายบักคัก
วันนี้
อยู่ตลาดเขา
รายรวมนี่นะวันนี้ หกสิบบาท
เหมาจ้าเหมาป้าดโถคุณหนูใหญ่
ตอนแปดตอนเก้าบาท
ไปยัง คุณหนูใหญ่มาเหมาตลาดแลงบ้านเจสี
โอเค
หลายๆเด้อเดี๋ยวมาซื้อซอยเด้อ
จะรวมห้องผู้เนี่ยบ่
ในใจของเขานะ
ขอบคุณนะเจ
เอาไม่เอา
อะไรวะ
เบิดยัง
ยังวะ
เราเอาบนละที่บนที่สาม
นี่เดซ่ะ
น่าเอามาลาบอกอืม
ว่ามันแสลน้ำ
<laughs>
นี่เดซ่ะ
ใจเด้อ ใจได้เลย
ไป
เบิดแล้วเราสุดยังปะไปมันเบิดก่อน
น้องซุป
เพิ่นฮ้อนนะเพิ่นผู้นั้นนะเพิ่นจะ
โอ้ยอีหยังบ่นี่
ทอดไก่
อ๋อ นี่ไก่ทอด
ไก่ทอด
อันนี้ก็แม่นบ่
อันนั้นเขาไก่ทอด อันนี้กระทงเช้าบาทเด้ออุ่นแน่
เนี่ยเรากำลังมาอีกเขียบหมูนะไปจ้ะ
บ่บ่มีกันคอยบ่มา
อ๋อ
จานละขายไหม
อ๋อเจ้าขายบ่แม่
ฮะอันนี้ เขียบหมูน่ะบ่ได้เมื่อเอา
อืมอ๋อนี่ซาบะเหรอ
สามหน่วย
เบิ่งมันคืออยากลงอันนี้ ตรงละเช้าบวนนั่น
อืม
อ๋อ มะขามกวน ยังถ้าเอาเงินทอนอยู่ค่ะ อ๋อ นี่ใกล้ เราขายเป็นพวกแบบว่ากับข้าวอย่างค่ะเนาะ นี่มะกล้วย มีแต่หน่วยตึงๆอันน่ะเกี๊ยว มีแต่ไส้เดียว
จะม่วนเลยเนาะ
อืออันนี้เขาเจ้าขายทุกมื้อ
อันนั้นเป็นทางอันนี้เนาะขายก็พอขายอยู่บ้านทางไหนเป็นคุก
แม่น มันเป็นทางคอนกรีต แล้วบ้านเฮานะมันดินแดง
มาถ่ายกับปีนี้ถือว่ามาถ่าย
อ๋อ
เออลงมามาได้แผลแผล
ไป
ก็น้องชายทีน่ะแหละ
เออ
นางซีแหละบ่เห็นมาละไกลตลาดได้ดิ
หาเจซีมาด่วน
ขอบใจ
โดย
เพิ่นมีลูกหลายปีนี้
แต่เก่าเรามักมาเฮ็ดคอนเทนต์อยู่ตลาด ปีนี้เรามีลูกมีเต้า โอ้มีปิ้ง นี่
มีเหตุเหตุ
เฮ็ดหยังเฮ็ดรวมนะ คือปะ เบิดแล้วจ้ากลับบ้าน
เออระวังรถเด้อ
ต้องหั่นเราก็จะมีอยู่ฝั่งนี้ เขาจะมีหลายห่านอยู่ขายทุกมื้อมันก็ม่วนเด้ล่ะเนาะ ให้มันเฮาอยู่ไกลยังวะ ให้มันเฮาอยู่ไกลอ่ะ โดย เราอยู่ฝั่งใดวะไม่ใหญ่นั่นน่ะ อยู่ฝั่งนี้เหรอ
ประตูมีคนออกมา
เต็มรถเลยพี่น้องบางคน
จอดที่น้ำมือกินนะอ่ะ
อันเต็มรถไปแล้วก็เต็มรถเมื่อ
อืม
เออนำหยังนำหัวเสือน่ะ
หิวน้ำเด้อจ้ะ
ไปย่างตลาดแต่ว่าได้แต่หมักอันนี้
กินน้ำมันเทื่อติดเลยเวลา กินน้ำได้หลายพวก
แม่นมันเฮ็ดให้บ่อิ่ม
เราใส่ใส่ตุกเออเอากินน้ำเย็นอะจอกเดียวก็อิ่ม
พอกินน้ำฝนมันแน่นท้องเฮาอะกินแบบจอกหนึ่งนี่คือมันอิ่มเดี๋ยวโดนๆ
แบบบ่เคยกินเดะ น้ำนั่นก็ได้ วันนี้เขาเจ้าก็ขาย
ลูกเอากิน
ห้านนี่ก็มีได
เพิ่งกระจอกกินน้ำลูก
ไปเบิ่งห้านนี่บ่ ป๊าดเครื่องของพี่น้องเบิ่งได้พะโล้ผู้ละทงผู้ละทงไปซื้อซอยอันยายนี้เรามีพะโล้ต้มจืด นี่ ได้หมักเงาะพร้อมเลยพี่น้องพอดีว่าเจซีเราแต่งให้เนาะกินแล้วยังบ่พอยังห่อให้อีกผู้ละทงว่าซั่นขอบใจหลายๆเด้อเนาะอันนี้ นี่พะโล้อุ้ยขนมอันนี้หาแซ่บ แต่ก่อนซ้อนมักมาซื้อประจำ เป็นพวงอยู่ของไผของมันซุเพิ่นพากันลงไปอันทานค่ะ บอนสมามาซื้อเครื่องกับแม่ยายแสง ซื้อน้ำเมื่อพี่น้องเนาะ อันนี้น้ำ น้ำดื่ม น้ำหัวเสือ อีกฝั่งนี่จะมีห่านปิ้งย่าง เดี๋ยวซอนสิลองไปซื้อเบิง ลองไปซื้อมากินบ่แม่นลองไปซื้อเบิงเนาะ มื้อก่อนข่อยมาซื้อเครื่องแล้วข่อยก็ซื้อกินนะแต่ว่า เขาปิ้งบ่ทันมันจองคิวยาวยาวเนาะ ก็เลยบ่ได้กินมื้อนั้นนะคนต่อแถวหลายโพด ช่วงค่ำๆอะเราขายดีแฮง มาฮอดบ้านแล้ว เปิดอันนั้นแล้ว ฝนตก
มาแล้วจ้ามาหอดักบนโต๊ะพี่น้องเอ้ย
อย่าเว้าดังหลายหลานนอน
รักรักจะนั่ง
หลานนอนเหรอ เออเสียงอัน ว่า ตกให้ได้ยามโต่งหน่อยเด้อ
เนาะ
โว้ย
ยังเขาได้อยากตรงเลย
เย้ย เย้ยจักอยากลัดไผเอารถ
ยังบ่ทันตื่นมาหาคุณเลย
นอนไหมมั้ง
ตกต่างโน่นเนาะ
ฝน
ยังบ่ทันตื่น
โอ้อยากคือสิเมารถนี่แหละ อืมปลากลุ่มสุ่มเย็น เพราะน่ะติดรถเข้ามานำปลาแหล่เด้ เดี๋ยวเขาก็สิได้นั่งเศร้าเมื่อยอยู่นี่แล้วบัดที่นี่ มันยังออกบ่ได้เพราะฝนมันยังตกอ่ะ มีเงิน เป็นแบบว่าผะอืดผะอมเด้พี่น้องรถตกคุมตอกแตกตอกแตกนะเป็นคนที่เมารถเนาะ ทางบ้านเฮานะสงสัยตกดนแล้วดินจนว่าแจ๋เผยแต่ว่าทางบ้านเจซียังบ่มีฝน โง่นนะมันก็มืดมาแต่ทางนี้แหละ
สุดยอด
มาคิดนี่แหละ
อิ่มพี่น้องอิ่มค่ะ
เพิ่นน่ะย่านแต่บ่คุ้ม ได้กินกะอิ่มห่อกะได้ห่อ
นานๆไปบ้านมาเลยโอ้มางอลงมาแล้ว
อุ้ยมักเงาะยัง
เอ๊ะ
มาหรือบอก มาเบิดสองแหละ ป้า แหงมาแหงมาไอ้ได้ยามลี่แน่ๆลงเฝ้าลี่เลย
เอา
เป็นตาอยู่พี่น้องไปหาเยี่ยงกบเยี่ยงเขียดเนาะ
แล้วจากบ้านนี้มาโดดละ
<laughs>
อ่าคนนี้มาโดดละ
จนสิเมื่อป้าแหละ ฝนแห้งเด้อมื้อนี้คิดว่าสิแห้งตั้งแต่มื้อวานมึงติ โอ้ยเครื่องข่อยตากอยู่นะ รุ่นรุ่นว่าซุมเฮาสิได้ยามตรงบ่มื้อนี้เนาะป๊าดโถ แห้งแท้แห้งว่าเลยนี่ ตกแป๊บเดียว ย่านดิ